ไม่หรอกเอ๊ะเขาส่งด่วนไงนะ ส่งด่วนกับส่งธรรมดา
แต่คนละเจ้าของอะ
นะ
คนละเจ้าของ
ไม่รู้ถามเจ้าของแล้วเหรอ
ก็ทักก็พี่นะเขาบอกว่าเป็นน้องเขา
ใครวะ
ที่ที่อยู่พะเยาอะ
ดึงท็อปนะ ขอให้คัดหน่อยได้สี่ห้าตัวตั้งแต่เช้าเลย เอาวันนี้นะไม่ใช่พรุ่งนี้ วันนี้นะวันนี้
เมื่อวานใครไม่ทันกางเกงขาสั้นชายล้วนนะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะพี่ อันนี้จะได้แต่ผู้ชายนะ นี่ขอดูใกล้ๆหน่อยครับ คาโก้ค่ะพี่ คาโก้นะคะ สิ่งที่ได้ก็ คาโก้ เวทปอย กีฬา เซิร์ฟนะคะ ลูกค้า นี่อะไรจ๊ะ
อะไรข้างหน้า
คาโก้
ไม่รู้
โอ้ รับไวมาก แก๊ป ปักหมุดให้จ้ะลูกค้า อันนี้อะไรจ๊ะ ฟ็อกจ้ะ คาโก้จ้ะ ไซส์ผู้ชายนะคะ ไซส์ผู้ชายนะ อันนี้นะคะ นี่คาโก้อีกแล้ว นี่คาโก้ นี่กีฬาค่ะ เป็นของแบรนด์ Adidas นะจ๊ะ ส่งมาหลายวันแล้วครับ เลิศพี่ไวมาก ทันสักทีใช่ไหม โคลัมเบีย คาโก้ เนี่ยคาโก้นะคะ คาโก้ก็คุ้มแล้ว คาโก้เวทปอยนะคะ เนี่ยค่ะ เวทปอย มันจะมีอยู่แค่เนี่ยค่ะลูกค้า เวทปอย คาโก้นะคะ เซิร์ฟ กางเกงกีฬา แต่ส่วนมากจะออกไปทางพวก เอ่อ เวทปอยกับคาโก้เยอะหน่อยนะคะ นี่ ขาสั้นยังไม่มาเลยคุณพี่ พี่มาริสา ขาสั้นลำลองหมดเกลี้ยง อืม ใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ เมื่อวานมาเท่าไหร่นะ ยี่สิบเหรอ มายี่สิบ วันนี้เหลือสิบ พี่ เหลือสิบลูกแล้วนะคะ Aeropostale เป็นเซิร์ฟค่ะตัวนี้ ยกออกให้หน่อย คาโก้ขาสั้น คาโก้ล้วนเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าคาโก้ขาสั้นล้วนนะคะ อันเนี้ย สามพันห้าร้อย นะคะ ได้ อ่า คาโก้ เวทปอยนะคะ แล้วก็มีเซิร์ฟบ้าง มีกีฬาบ้างนะคะ นี่ค่ะ รีวาย ขาสั้นลำลองราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคา อ่า ราคาขายปัจจุบันนะคะ ลีจ้า หู Under ตัวนี้ สวยมากลูกค้า Under ตัวนี้ พับข้างไว้หน่อย big logo สองฝั่งเลยอะ ฝั่งนี้ด้วยเลย เออ ดูดิ เป็น Under big logo สองฝั่งนี้เลยค่ะ สวยเลย ลูกค้าเอาไปคัดไปแยกขายกันเอานะ ไนกี้ค่ะ นี่ ไนกี้ค่ะ ฟิลล่าเหรอ ฟิลล่ามีทำไอ้เวทพอยต์เดี๋ยววะ ฟิลล่า โคลัมเบีย โอ้ย ยังไม่ได้ใส่เลยมั้งเนี่ย หกเหรียญเหรอ ลูกค้า อ่า กระสอบมือสองนะคะ ลีคาโก้ ลูกค้า เอา บางคนเอาไปซักนะคะ บางคนเอาไปซักรีดเนาะ ฟ็อกค่ะ บางคนเอาไปขายเลย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่แบบความถนัดของลูกค้านะ เนี่ย เวทพอยต์อย่างเงี้ยสวยนะ เวทพอยต์ American Eagle นะคะ สีเนี้ย ชอบนะ ขาสั้นลำลองผู้ชาย ถ้าของผู้ชายจะมีแต่แบบนี้ค่ะพี่ ชายล้วนๆจะมีแบบนี้นะคะ ยกออกให้พี่หน่อย ส่งมาเลเซียเหรอ มาเลเซียไม่มีที่ ไม่มีชิปปิ้ง ใครนะคะ ชอบงานนี้ สามพันห้าร้อย สั่งได้เลยนะ ลูกค้าจะหมดแล้ว เมื่อวานมา ยี่สิบ วันนี้เหลือ สิบ นะคะ เนี่ย Wrangler นะ Wrangler ค่ะ Aeropostale Cargo ค่ะ Cargo จ้ะ เนี่ย กางเกงแบบผ้าล่มนะ อันเนี้ยหยิบมาให้พี่ดูหน่อย เนี่ยค่ะ กางเกงผ้าล่มนะคะ ขาสั้น ของผู้ชายนะคะ มันจะรวมๆกันมานะคะพี่ นี่ American Eagle Cargo นะคะ อันเนี้ยเวทพอยต์เห็นไหมคะ กระสอบรวมมา อืม ขาสั้นเวทพอยต์ล้วน เวทพอยต์ล้วนไม่มีเลยพี่ เนี่ย เอา เอาเนี้ยมาดูหน่อย เนี่ย American Eagle นะคะ เวทพอยต์ American Eagle เยอะมากเลยนะ ผ้าดีนะพี่ อย่าง American Eagle เนี่ย บางคนมองว่าเกลื่อนมีเยอะนะคะ แต่พูดถึงว่าเขาก็ผ้าเขาดีนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ยี่ห้อเขาก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักเนาะ นี่ จอแดนจ้า จอแดน อยากได้ under ถ่ายรูปบ้างอะแชปค่ะ
แล้วโลกเธอ
กระสอบ สี่สิบห้า กิโลประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่เกินนี้ลูกค้าเนี่ย Aeropostale Cargo นะคะ ผ้ายังดีอยู่นะลูกค้า
เรือเรื่องแดด
ผ้ายังดีอยู่นะ อู้ คาฮาร์ ลูกค้า มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะ ใครที่แบบ รู้จักแบรนด์เนาะเขาก็จะได้ทำราคาได้หน่อยนะพี่เขาก็จะมีกำไรเยอะขึ้นนะคะแต่บางคนนะคะพ่อค้าแม่ค้าตลาดบางคนไม่รู้นี่แก๊ป เอาไปก็ขายราคาเดียวนะคะเอาไปกองราคาเดียวอย่างนี้เนาะ แล้วแต่เลยพี่บางคนบอกอุ้ยพี่ ป้าไม่รู้หรอกยี่ห้อยี่ห้อป้าขายราคาเดียวอย่างเงี้ยนะคะแล้วเจอลูกค้าแบบนี้ฟ็อก ซูหยอกซูหยอกบางคนก็แบบเฮ้ย ยี่ห้อนี้ดี ขายแพงหน่อยนะคะ ก็ได้กำไรขึ้นไปอีกนะคะ ขนาดเอวเหรอคะเอวผู้ชายเฉลี่ยประมาณเอ่อสามสิบถึงสามสิบแปดบวกลบค่ะพี่เอวผู้ชายนะคะ ยู เอส Polo อาริโซนา โดยรวมสะอาดนะคะโดยรวมงานสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ไม่เยอะนะคะ ยกออกให้พี่นะนอติก้า แก๊ปครับผม ใครที่อยากลองเอาไปขายนะคะจัดมาเลย หรือใครอยากได้ชายหญิงรวมกันก็มีนะคะชายหญิงรวมนะคะอันนี้ชายล้วนเนาะแชป ถ้าชายหญิงรวมกันจะถูกกว่านะคะ จะ สองพันเก้าร้อย เนาะ แต่เนี้ยชายล้วนมันจะแพงกว่าหน่อยเนาะแก๊ปค่ะ ยกออกให้หน่อยครับ
ได้
อืม ฟ็อกครับ ลีครับ คาโก้ก็คุ้มแล้วพี่ คาโก้เยอะอยู่นะคะ ลูกค้าลองเอาไปรีดนะคะ แล้วมันจะดูสวยเลยนะ เพราะว่าเราเคยไปเดินตลาดนะคะ เอ้ย เหมือน Timberland เลย เคยไปเดินตลาดอะ ใช่ไหม แล้วเห็นเขารีดแล้วอะสวยเลยนะ ตัวนี้งาน Timberland นะคะ รีดแล้วสวยเลย นี่ไหลแรงเลอ นี่ขอดูหน่อย Quiksilver เนี่ย อันนี้ไซส์เล็กนะ Quiksilver เนี่ยค่ะ พี่อันนี้เอวยี่สิบเก้านะคะ เอวพี่เอ พี่เอลองเทียบพี่เอดิ คือมันมันก็จะมีนะคะ เนี่ยค่ะพี่ คืออย่างอย่างลูกค้าถามหนูอย่างเงี้ย เอวเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ หนูจะแจ้งลูกค้าว่า สามสิบถึงสามสิบแปด บวกลบ นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะมีไซส์ที่มันต่ำกว่า สามสิบ ด้วยนะคะ บวกลบนะคะพี่ เพราะฉะนั้นลูกค้านะคะ จะได้ทุกไซส์แล้วกันเนาะ ในกระสอบนะคะ แต่ส่วนมากมันจะออกไซส์แบบผู้ชายมาตรฐานหน่อย Nautica อย่างพี่เอเนี่ยเขาก็เรียกผอมไป <laughs> เอลเอส มากเลย อยากขายกำลังตกงานพอดี สั่งได้เลยนะคะคุณพี่อันนี้อะไรอะ รีวายเอามาดูหน่อย สั่งได้เลยนะคะ งานงานรีวายค่ะ ตัวนี้งานรีวายนะคะ เอลสามสิบสามสวยค่ะ รีเวทไปขายาวต่อเลยนะครับอุ้ยเวทไปขายาวมีอะไรให้รีวิวเนาะตอนเนี้ย มีอะไรเยอะบ้างฮะเวทไปขายาวอะไรเยอะบ้าง
会不会啊？
อ่ะลูกค้าใครจะสั่งแคปหน้าจอ inbox ได้เลย อันนี้ขายยกลูกเลยค่ะคุณพี่ มันมายี่สิบเมื่อวานนะคะ ออกไปแล้วสิบวันนี้เหลือสิบนะคะ ใครอยากได้รีบสั่งเลย กระสอบนี้สวยกระสอบที่ส่งมาขายสอบนี้อุ้ยสวยเหมือนกันคุณพี่เนี่ยอ่ะน่ะพี่ดูดิ เห็นไหมเนี่ยคือกระสอบที่ยังไม่ได้แกะนะคะ เหมือนกันพี่เห็นไหมงานเขาก็จะออกคล้ายๆกันนะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งมา อ่ะแคปนะแคปนะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปเลยจ้า